สันธนะขอเสนอตัวเป็นที่ปรึกษานายกเศรษฐาพร้อมดูแลตำรวจ นายสันธนะประยูรรัตน์หรือรองต่อ อดีตตำรวจสันติบาลเตรียมเดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ในวันที่ 31 สิงหาคมเพื่อยื่นหนังสือแนะนำตัวและเสนอตัวเพื่อพิจารณาแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาและพิจารณาเสนอความเห็นหรือข้อเสนอแนะต่างๆ ตามที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย เกี่ยวข้องกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต่อนายเศรษฐาทวีสิน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสันธนะทำหนังสือถึงนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย เรื่องการแนะนำตัวและเสนอตัวเพื่อพิจารณาแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ก่อนที่นายแพทย์ชลน่านได้ลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สำหรับนายสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาล มีประเด็นในสังคมมากมายไม่ว่าจะเป็นการถูกลอบสังหาร แต่ลูกน้องคนสนิทรับเคราะห์แทน เคยถูกออกจากราชการเนื่องจากกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรง และถูกเรียกคืน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ถอดยศพันตำรวจโท สันธนะประยูรรัตน์ออกจากยศตำรวจตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม 2545 เคยผันตัวเข้าวงการเมืองเป็นรองหัวหน้าพรรคประชากรไทย ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา หรือสว เมื่อปี 2549 แต่ก็สอบตก ปี 2550 ลงสมัครสสกทมเขต 5 พรรคประชากรไทย ก็ไม่ผ่าน อีกทั้งมักออกมาแฉและเปิดโปงธุรกิจสีเทาต่างๆ ล่าสุดนั้นเป็นมวยถูกคู่ หลังมีประเด็นกับนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองไทยเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 นายสันธนะได้ไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อ มีสถานที่บันเทิงแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในโรงแรมดังย่านสุขุมวิท เปิดให้บริการเกินเวลา และพบข้อมูลว่ามีการมั่วสุมยาเสพติด โดยมีชื่อของนายชูวิทย์เป็นเจ้าของโรงแรม และได้เกิดปากเสียงกันทำให้เกิดศึกสงครามระหว่างนักแฉกับนักแฉ ทำให้นายสันธนะกลับมามีบทบาททางสังคมอีกครั้ง